ฮะ อะไรนะ UAC บุ๊กภูผาม่าน RDF3 ดันรายได้โตตามเป้า 30% จ่อผลิตน้ำมันดิบเพิ่ม
UAC มั่นใจรายได้ปีนี้โตตามเป้า 25-30% หนุนจากโรงไฟฟ้าภูผาม่านและโรง RDF3 ที่เวียงจันทน์ ขณะที่แปลง L10/43 และ L11/44 ผลิตน้ำมันดิบ 230-250 บาร์เรลต่อวัน จ่อขยายเพิ่มเป็น 300 บาร์เรลต่อวันในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งราคาปัจจุบัน UAC อยู่ที่3บาท54 สตางค์ ซึ่งราคาตอนนี้ของ UAC กำลังพักตัวในแนวโน้มลง ซึ่งถ้าหลังจากนี้ราคายืนเหนือ3บาท30 ไม่ได้ และราคาหลุด3บาท30 ลงไป จะทำ new low ต่อไปโอกาสที่จะไป 3 บาท หรือต่ำกว่านั้นจะมีมากขึ้น แต่ถ้าราคายืนไม่หลุด3บาท40 กับ3บาท36 สตางค์ได้ และกลับไปทะลุแนวต้านสำคัญ แนวต้านแรกที่3บาท70 ได้ และไปยืนอยู่ด้านบนระหว่าง3บาท70 กับ 4 บาท โอกาสที่จะดูดี โอกาสที่จะขึ้นหรือเป็นแนวโน้มขึ้นเมื่อทะลุ4บาท20 ถึงจะมี แต่ถ้าราคาไม่สามารถทะลุ 4 บาท หรือ4บาท20 ได้ การที่ยังไม่หลุด3บาท30 มองเป็นแค่การ rebound ขึ้นมาก่อน และมีโอกาสที่จะลงทำ new low หรือหลุด3บาท30 ได้ เพราะนั้นถ้า UAC หลุด3บาท30 จะกลายเป็นแนวโน้มลงต่อราคาจะลงต่อเนื่องไปหา 3 บาท แต่ถ้ายังไม่ลงและยืนได้ โอกาสที่จะลุ้น rebound ขึ้นมา 3.7 หรือ 4 บาท ยังพอมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ